สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ 5-11 สิงหาคม ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะฮะสำหรับสร้อย Rose Quartz นะครับผมก็ติดต่อมาที่ LINE นะฮะ MORPONG 999 นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะ มีหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้น ช่วงนี้มี aspect ที่สำคัญที่ตัวคุณเองจะต้องสร้างสะพานนะครับผม เราจะสร้างสะพานอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูกันในรายละเอียดนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ชาวราศีเมถุนนะฮะ ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ลัคนาสถิตราศีเมถุน เกณฑ์ราศีดูข้างล่างได้เลยนะครับ ปรึกษาส่วนตัวไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะฮะ เราชาวราศีเมถุนนะครับ มาชาวเรานะฮะ ใครราศีเมถุนยกมือขึ้น โอเค ข้อความของชาวราศีเมถุนสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะ มา ฟึบ ปุ๊บ โอเค The Strength นะฮะ ใจดีสู้เสือนะฮะ ตรงตัวเลยในสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ย เป็นลักษณะสถานการณ์ที่อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่ตัวคุณคิดสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคุณเองก็ต้องฝืนนะครับ แล้วก็คุณเองจะต้อง keep cool keep cool นะฮะ คือผมรู้สึกว่า calm down นะครับ อะไรหลายๆอย่างจะเข้ามาหาตัวคุณเอง แต่ว่าตัวคุณเองจะค่อยแก้ไขปัญหาทีละเปราะทีละเปราะไป ผมรู้สึกว่า The Strength นี่เป็นลักษณะที่ถ้าเกิดคุณเองใจร้อนเนี่ย คุณเองจะโดนมีปัญหาค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นจะต้องใจเย็นๆ ค่อยๆแก้ไขปัญหาไป ปัญหาไหนยังแก้ไม่ได้เอาไว้ก่อน เอาปัญหาที่ด่วนที่สุดทำก่อน หมอคะ แล้วถ้ามันด่วนทุกอันเลยอะ <laughs> แสดงว่าคุณเองพอกหางหมู ปกติแล้วผมรู้สึกว่าตัวคุณเองไม่ได้เป็นคนที่ชอบพอกหางหมูหรอก เพราะตัวคุณเองเป็นเมถุนใช่ไหม ถ้าคุณฟังพลังงานนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าตัวคุณเองคิดหลายอย่างทำหลายอย่าง คุณเองจะทำไม่จบสักทีสักอันหนึ่ง เพราะฉะนั้น ถึงเวลาแล้วที่ชาวราศีเมถุนจะต้องปิดโปรเจกต์ที่เคยสตาร์ทเอาไว้นะครับผมแล้วก็อาจจะช่วงเวลานี้อาจจะในสัปดาห์นี้อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะ มาดูแล้วมันมีคลื่นลมนะฮะ เราจะต้องโต้ยังไงนะฮะ โอเค มีทางเลือกเข้ามาด้วยนะฮะค่อนข้าง tough choice นะฮะ เป็นข้อเขาเรียกอะไรดี เป็นข้อ เป็น โอกาสที่ต้องให้เลือกแล้วผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างตัดสินใจค่อนข้างยากทีเดียวเป็นเหมือนกับสถานการณ์ที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยนั่นก็อยากได้นี่ก็อยากได้นู่นก็อยากได้ใช่ป่ะเพราะว่าเราเป็นพลังงานที่เป็นธาตุลมที่เรารู้สึกว่าแหมเราไม่ได้ทำได้แค่หนึ่งแต่เราทำได้สัก10 <laughs> ทั้งที่เรามีแค่2มือ1หัว <laughs> นะครับโอเคแต่เป็นสถานการณ์ในลักษณะนั้นมีอะไรหลายๆอย่างเข้ามามีโอกาสเข้ามาเช่นเดียวกันแล้วตัวคุณเองอยากจะกวาดเอาไว้ให้หมดนะฮะไม่ว่าจะในเรื่องของอะไรก็ตามเช่นความสัมพันธ์นะมีคนมีโอ้นู่นนี่นั่นเข้ามาในเรื่องของเงินนะมีโอกาสเข้ามาอยากเลือกทางนู้นทางนี้ทางนั้นแล้วก็ในเรื่องของ ปัญหาก็มีเข้ามาหลายๆทาง <laughs> นะครับผมแล้วก็ ผมรู้สึกว่านี่คือจุดที่สำคัญเหมือนกันว่าคุณเองจะได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญที่สุดของชีวิตของคุณในสัปดาห์นี้นะฮะโอเคไหม คุณได้ Ten of Pentacles นะฮะมี2ประเด็นก็คือไม่เรื่องเงินก็เรื่องของครอบครัวแน่ๆถ้าเกิดคุณได้อย่างนี้นะฮะเป็นสถานการณ์ที่มีทางเลือกหลากหลายมากๆที่ตัวคุณเองจะเลือกนะฮะมีความคิด108 1,900แล้วก็มีความรู้สึกว่า ต้องตัดสินใจอย่างเฉียบคมเด็ดขาดนะการที่จะสยบ สิงห์การที่จะสยบสถานการณ์อยู่เนี่ยคือจะต้องมีความเด็ดขาดพอสมควรแล้วผมรู้สึกว่านั่นเป็นประเด็นหนึ่งที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยอาจจะต้องเอากลับไปเก็บไปคิดนะฮะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเราอยากจะประนีประนอมอยากจะ เก็บทุกอย่างเอาไว้แต่ว่า มันไม่มีโอกาสถ้าเกิดตัวคุณเองไม่สามารถทำได้สำเร็จทั้งหมดนะครับผมโอเคนะ เช่นเคยนะฮะในส่วนของพลังงานจักรวาลของเราสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูนะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่พลังงานจาก Tarot Card ก่อนหรือไพ่ยิปซีนั่นเองนะฮะ โอเค <coughs> โอเค พร้อมแล้วนะฮะพร้อมแล้วนะครับผมตั้งสมาธินะครับผมนี่คือพลังงานจักรวาลนะครับผมพลังงานจักรวาลทำงานยังไงนะฮะพลังงานจักรวาลคือพลังงานที่จะเกิดในช่วงสัปดาห์นี้ซึ่งเป็นพลังงานที่อยู่รอบๆตัวคุณเป็นพลังงานที่อยู่ภายนอกการควบคุมของคุณนั่นเองนะฮะโอเคนะ เราจะเริ่มกันเรื่องของความสัมพันธ์ก่อนนะครับผมโอเค สัมพันธ์เรื่องของความรักความสัมพันธ์เรื่องของงานนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นอย่างไรนะฮะ โอเค <coughs> โอเค ในส่วนของความสัมพันธ์นะฮะสัปดาห์นี้ นะฮะพลังงานจักรวาลนะครับผมโอเคพร้อมแล้วนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับมา คุณได้ โอเคเรื่องของความสัมพันธ์ คุณได้ Six of Cups The Magician Page of Swords ด้วยพลังงานของ Six of Cups นี่ผมคงจะหลีกเลี่ยงประเด็นที่จะพูดในเรื่องของความสัมพันธ์ไปไม่ได้นะฮะในพลังงานนี้เป็นพลังงานที่ตัวคุณเองดีลอยู่กับสถานการณ์เดิมๆอยู่กับสถานการณ์เก่าของตัวคุณอาจจะเป็นสถานการณ์เป็นตัวบุคคลก็ได้นะฮะ Six of Cups นี่เป็นพลังงานที่ ผมรู้สึกว่านี่คือถ้าใครร้องขอเรื่องของการกลับคืนมาหรือว่าพลังงานที่อยากจะกลับไปแก้ไขอะไรสักอย่างอีกครั้งหนึ่งนะฮะคุณจะได้โอกาสนั้นนะฮะในเรื่องของความสัมพันธ์เป็นช่วงเวลาที่ในสัปดาห์นี้ใครมีเขาเรียกอะไรดีความเข้าใจผิดหรือว่าเรื่องราวที่ต้องแก้ไขกันนะในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีโอกาสที่ดีในการพูดคุยเจรจานั่งจับเข่าคุยกันนะฮะไปนัด ใน coffee shop ในร้านกาแฟในอะไรก็แล้วแต่ร้านหมูกระทะชาบูหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะตัวคุณเองในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณนะครับผมรวมทั้งไปเรื่องที่เป็นเรื่องของพวกงานหรือว่าพวกปัญหาที่เกิดขึ้นจากงาน conflict ที่เกิดจากงาน conflict ที่เกิดจากเพื่อนร่วมงานนั่นเองเพราะว่า Six of Cups นี่มันหมายถึงLord of Creation คือมีเรื่องของการทำงานการสร้างโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า มีโอกาสถ้าเกิดคุณเองสามารถเขาเรียกอะไรดี สร้างเขาเรียกสร้างสัมพันธ์หรือว่า ซ่อมแซมรอยร้าวซ่อมแซมจุดที่ผิดพลาดในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นประโยชน์มากในสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะคุณได้ The Magician The Magician เป็นสถานการณ์ที่แน่นอนเลยคือเป็นพลังงานที่ตัวคุณเองทราบอยู่แล้วว่านี่คือโอกาสครั้งสำคัญของคุณนี่คือสิ่งที่ จะทำให้คุณเองประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยในสัปดาห์นี้เนี่ยพลังงานจักรวาลเนี่ยพึ่งพาในส่วนของความร่วมมือความเข้าใจ การปรองดองประคับประคองนะฮะเขาเรียกว่าอะไรดี เขาเรียกอะไรยอมถอยกันคนละก้าวหรือว่าลดทิฐิก็จะทำให้ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยราบรื่นได้ในสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะ คุณได้พลังงานของ Page of Swords Page of Swords เป็นพลังงานที่ตัวคุณเองตัดสินใจในสถานการณ์นะฮะ ผมรู้สึกว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยหลายๆคนก็จะมีเรื่องราวที่ตัวคุณเองจะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ คราวนี้การตัดสินใจเนี้ยเมื่อคุณได้ Page of Swords Page of Swords นี่หมายถึงคนที่ไม่รู้จะเอายังไง หรือว่าไม่มีประสบการณ์ อาจจะมีความรู้นะ แยกกันให้ออกนะครับว่าไอ้เรื่องของความรู้กับเรื่องของประสบการณ์นี่มันแตกต่างกัน ความรู้นี่เป็นเรื่องที่ตัวคุณเองรู้ทฤษฎี แต่ว่าประสบการณ์นี่มันคือเกิดจากการลงมือทำเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเรารู้อะไรสักอย่างหนึ่งเฉยๆเรารู้ว่าอ่ะได้ยินเพื่อนพูดมาว่าคนนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ แต่ว่าไม่เคยได้ไปดิวกับคนคนนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือว่าในเรื่องของสิ่งที่เคยติดต่อกันเนี่ย จริงๆแล้วคุณเองอาจจะพบข้อดีหรือพบ เขาเรียกอะไรดี ข้อดีหรือข้อเสียของความสัมพันธ์เนี้ยนะผมคิดว่ามันเหมือนกับเป็น โอกาสสองทางดาบสองคมนะฮะบางทีคุณเองจะได้เจอเห็นสิ่งที่เฮ้ยมีคนบอกว่าคนนี้เป็นคนที่ ทำงานด้วยยากนะหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าพอคุณไปเรียนรู้จริง ๆ แล้วปรากฏว่าเป็นคนที่ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับผมเป็นคนที่คุณเองสามารถที่จะเขาเรียกอะไรดี ตัดสินใจคบหาหรือว่าเดินทางไปด้วยกันร่วมมือกันประสานงานกันได้นะฮะหรือบางส่วนเนี่ยบางคนคิดว่าโอ้โหคนนี้ดีมากรับรองมา แบบพอไปทำงานจริง ๆ แล้วปรากฏว่าเฮ้ยไม่ใช่นะมันเหมือนกับ ไม่ใช่ไม่สามารถทำงานร่วมกันได้เป็นลักษณะที่เหมือนกับเขาเรียกอะไรดี รู้จักในข้อมูลเฉยๆ แต่ว่าไม่เคยได้ลงไปสัมผัส ในรอบนี้ตัวคุณเองจะได้สัมผัสในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นคุณเองจะเขาเรียกอะไรเอามา ตัดสินใจได้ว่าคุณเองจะสามารถเลือกเดินทางในความสัมพันธ์นี้หรือว่าเปลี่ยนความสัมพันธ์ต่อไปในสถานการณ์นี้นะฮะ โอเค ถือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์นี้มีความคืบหน้าพอสมควรสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะ <coughs> โอเค สิ่งที่คุณควรระวังในเรื่องของความสัมพันธ์มีอะไรนะฮะ ผม เอา bottom of the deck โอเค คุณได้อะไร bottom of the deck นะฮะ bottom of the deck คุณได้ สิ่งที่คุณมองไม่เห็นหรือว่าเป็นปัญหาและอุปสรรคที่ซ่อนเร้นอยู่คือ Six of Wands นะฮะ มี 2 ประเด็นเลยครับ ประเด็นแรกคือคุณเองรู้สึกเขาเรียกอะไรประมาทหรือย่ามใจหรือว่าไว้ใจผมรู้สึกว่าในสถานการณ์นี้เรื่องของความสัมพันธ์นี่มันกลายเป็นลักษณะที่เกิดความผิดพลาดที่เกิดจากความไว้ใจ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องละเอียดละออถี่ถ้วนแล้วก็ เขาเรียกอะไรดี ไว้ใจหรือว่าเชื่อใจเนี่ยได้ trust ได้แต่ว่าอย่าเขาเรียกอะไรจะต้องมีอะไรที่มาพิสูจน์ข้อพิสูจน์นั้น หรือว่าคนคนนี้เป็นคนที่น่าเชื่อถือหรือเชื่อใจได้จริงๆ ก่อนที่ตัวคุณเองจะเริ่มความสัมพันธ์ หรือตัดสินใจดำเนินความสัมพันธ์นะฮะ อีกอันหนึ่งก็คือ six of Wands เป็นลักษณะที่คุณเองดีลอยู่กับคนที่เฮ้ยฉันรู้ฉันดี คุณเองไม่ถูกต้อง ฉันเป็นฝ่ายถูก คุณเป็นฝ่ายผิดอะไรอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะค่อนข้างที่จะลำบาก และนั่นคือปัญหาที่ตัวคุณเองมองไม่เห็นนะฮะ ผมรู้สึกว่า ข้อที่ควรระวังในสถานการณ์นี้ก็คือทิฏฐิมานะทิฏฐิหรือสิ่งที่เรียกว่าอีโก้นั่นเองนะฮะในความสัมพันธ์นี้อาจจะทำให้หลายๆอย่างจบสิ้นลงหรือว่าพังทลายลงได้เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้จะต้องระวังเรื่องนี้นะครับโอเค เราไปกันต่อนะฮะในเรื่องของการงานนะมีความคืบหน้าอะไรบ้างเพราะว่าหลายๆอย่างนะฮะเราเจอกันแล้วว่าในสถานการณ์นี้เนี่ยบางงานผมคิดว่าคืองานเดิมหรืองานใครที่เคยทำอยู่เดิมเนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะจะเข้ามามีพลังงานหลายๆอย่างที่เข้ามานะฮะพลังงานจักรวาลเนี่ยเขย่าในการเปลี่ยนผมรู้สึกว่านี่คือการเปลี่ยนยุคนี่คือการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญนะฮะไม่ว่าจะในเรื่องของสภาพของการทำงานในเรื่องของ สถานที่ที่ทำงานหรือแม้กระทั่งในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ทำงานนะฮะเดี๋ยวผมจะพูดในรายละเอียดเมื่อผมเข้าไปในส่วนของโหราศาสตร์นะฮะแต่เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะฮะว่า ในเรื่องของงานนะครับ ในสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรนะฮะ <coughs> เรากำลังอยู่ในช่วงที่เปลี่ยนผ่านจากยุคเก่าไปเป็นยุคใหม่นะฮะ ในเรื่องของการงานนะฮะมา พลังงานจักรวาลนะครับ <coughs> คุณได้ Six of Pentacles Six of Pentacles Three of Swords Four of Swords และ Two of Wands ในเรื่องของงานเนี่ยผมรู้สึกว่ามีใคร เขาเรียกอะไรดีใครมีเกณฑ์ที่อยากจะย้ายงานหรือว่าเล็งๆงานใหม่อยู่ในตอนนี้มั่งยกมือครับ ใช่ไหมคุณใช่ไหมผมรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยจะมีบางสิ่งบางอย่างที่บังคับให้คุณเปลี่ยนงานโดยที่ เป็นเรื่องของผลตอบแทนนะเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าใครที่มองหางานใหม่ๆโดยเฉพาะในเรื่องของผลตอบแทนเป็นหลักนะผมเน้นนะว่าเป็นเรื่องของผลตอบแทนเป็นหลักเพราะว่าอะไรเพราะว่า คุณได้ Six of Pentacles อะSix of Pentacles นี่เป็นสถานการณ์ที่โอกาสเข้ามาแล้วในเรื่องของการงานอะโอกาสในการงานเข้ามาแล้วแต่ว่าคุณเองต้องเสียสละอะไรหลายๆอย่างคุณเองอาจจะต้องย้ายบ้าน คุณเองอาจจะต้องเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนคนที่ดีลอยู่ด้วยหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับเป็นผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะเป็นโอกาสแต่ว่ามันเป็นโอกาสที่บีบบังคับให้คุณเอง แลกอะไรบางอย่างกับเรื่องของผลตอบแทนนะฮะสำหรับใครที่ เหมือนกับรอโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินในเรื่องของการอัพเงินเดือนของคุณในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่นะฮะผลตอบแทนหรือผลประโยชน์เนี่ยจุดนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่ดี โดยเฉพาะในเรื่องของงานที่เขาเรียกอะไรมีความท้าทายถามว่าทำไมเพราะว่าคุณได้ Two of Wands Two of Wands เป็นพลังงานที่ มีสิ่งใหม่เข้ามามีความท้าทายมันเหมือนกับถ้าคุณเองย่ำอยู่กับที่หรือยืนอยู่กับที่ขายของที่เดิมทำงานตำแหน่งเดิมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้รับการยอมรับหรือว่ามีผลตอบรับสักเท่าไหร่ Two of Wands เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองจะเจอโอกาสใหม่ๆ ตัวคุณเองเหมือนจะต้องต่อยอดหรือว่าต้องไปแล้วในสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่เหมือนคุณเองจะมีเรื่องของการเจริญเติบโตมีประเด็นในเรื่องของการย้ายประเด็นในเรื่องของการทำสิ่งใหม่ให้เกิดขึ้นนะด้วยพลังงานของ Two of Wands นะฮะโอเคไหมเพราะว่า คนเนี้ยถือโลกกำลังมองเขาเรียกอะไรดีกำลังมอง opportunity กำลังมองโอกาสต่างๆที่มีอยู่ในมือจริงๆเนี่ยในมือนะฮะ แล้วต้องลงมือทำนะครับผมโอเคเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานนี่ถือว่ามีโอกาสนะมีโอกาสที่ดีโดยเฉพาะใครที่โฟกัสในเรื่องของการเงินนี่ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะฮะคราวนี้มาดูครับว่าหลุมบ่อ pitfall ปัญหาและอุปสรรคที่ตัวคุณเองมองไม่เห็นนี่ได้อะไรนะฮะในเรื่องของการงานคุณได้ The Judgment อ้าวโอเค ผมรู้สึกว่าถ้าคุณได้ปัญหาเขาเรียกอะไรได้ไพ่ใบนี้เป็นปัญหานี่เหมือนกับตัวคุณเองลังเลอ่ะมี second thought หรือว่า เหมือนกับตัดสินใจไปแล้วแล้วก็จู่ๆหันหลังกลับ 180 องศา U-turn นะ make a U-turn นะฮะ <laughs> เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับตัวคุณลังเลอ่ะมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่เรียกคุณกลับคืนมาเรียกคุณเขาเรียกอะไร มาเช็คอินมาพูดคุยมาปรับความเข้าใจหรือว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่เหมือนกับ บางทีรู้สึกว่าอะไรดีตอนลาออกเจ้านายก็บอกโอเคได้ไม่เป็นไรแต่พอออกไปจริงๆแล้วเนี่ย ดันไปเรียกตัวเรากลับคืนมาในสถานการณ์นี้นะครับผมเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเป็น second thought เป็น second เหมือน action ที่ดึงกลับมาเพราะฉะนั้นผมไม่รู้ว่ามันจะดีกับคุณหรือไม่นะแต่ผมรู้สึกว่าถ้าคุณจะไปอ่ะก็ต้องไปให้สุดใช่ไหม ถ้าคุณจะไปแล้วตัดสินใจเดินทางออกไปแล้วอ่ะ ก็ควรจะทำให้สุดใช่ไหม โอเคเนาะ The Judgment นะครับผมเป็นปัญหาและอุปสรรคเพราะฉะนั้น ค่อนข้างที่จะลำบากทีเดียว <laughs> บางทีลำบากใจบางทีเราออกไปเพราะว่าแบบเหมือนกับเราทำงานเนี้ยแล้วก็ได้รับค่าแรงแบบไม่ยุติธรรมให้งานตำแหน่งขึ้นนะฮะตำแหน่งขึ้นงานเพิ่มขึ้นเงินไม่ขึ้นแล้วพอเราไปได้ที่ดีกว่าหรืออะไรอย่างนี้เราเข้าจ่ายแล้วอะไรเนี้ยปรากฏว่าเขาดันเรียกตัวแล้วก็ให้เงินเราเพิ่มเพราะฉะนั้นเราก็ลังเลเลยว่าฉันออกไปตรงนี้แล้วไปทำตรงนี้แล้วเฮ้ยแต่ยังกลับมาแล้วตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นลักษณะที่ จะเจอความยากเขาเรียกอะไรยากลำบากใจตรงนั้นนะครับโอเคนะ อ่ะคราวนี้มาดูในเรื่องของการเงินโชคลาภมั่งว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะโอเค การเงินโชคลาภของคุณนะครับมา พลังงานจักรวาลนี่ดูได้ทุกราศีนะฮะมีคนถามเหมือนกันว่าเอ๊ะ พลังงานจักรวาลนี่ดูได้ดูราศีอะไร ดูได้ทุกราศีไม่ได้จำกัดเพราะว่าทุกคนเนี่ยอยู่บนโลกเช่นเดียวกันนะฮะยกเว้นซะว่าคุณเองดูจากดาว อังคารหรือว่าดวงจันทร์ <laughs> โอเค ในเรื่องของการเงินนะฮะมาดูครับว่าสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้าง คุณได้ Seven of Pentacles ผมถือว่าในสัปดาห์นี้มีโอกาสที่ดีในเรื่องของการลงทุนนะครับผมใครเป็นนักลงทุนนะฮะหรือนักขายนะครับหรือว่านักเทรดแห่งวิทยายุทธต่างๆนะฮะforex trade หรือว่า crypto trade หรือว่าหุ้นนะฮะแล้วแต่เลยหรือว่าหวย <laughs> นะครับผมด้วยพลังงานนี้เนี่ย Seven of Pentacles หมายถึงการลงทุนหมายถึงการเงินเพราะฉะนั้นจะมีโชคในเรื่องของการเงินแต่ว่าจะต้องพิจารณาดีๆผมรู้สึกว่าในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการโยกอ่ะเอาเงินไปลงทุนอันนี้อันนี้ออกอันนี้เข้าแล้วเป็นช่วงเวลาที่มี transition หรือมีเรื่องของการเงินที่หมุนเวียนหรือถ่ายเทไปนะครับโอเค โทษที pitfall หรือว่าปัญหาและอุปสรรคของเรื่องของการเงินคืออะไร โอเค Seven of Swords นะฮะ Seven of Swords นี่ผมรู้สึกว่าเหมือนกับมีคนที่ปฏิเสธโอกาสหรือว่าพยายามที่จะบ่ายเบี่ยงหรือว่าไม่สามารถเขาเรียกอะไรดีเหมือนกับ procrastinate หรือว่าทำให้ล่าช้าทำให้ delay เตะถ่วง sabotage แบบนั้นนะเป็นลักษณะที่เหมือนมีประเด็นอะไรบางอย่างเช่นสมมติว่าคุณได้เงินมาหรือมีโอกาสเข้ามาแต่ว่าคุณเองก็ใช้ไปหรือว่ามีเหมือนมีเขาเรียกอะไรดีนะ มีหนี้หรือมีอะไรที่ตัวคุณเองเป็นมีภาระเยอะอะไรลักษณะนั้นคือกลายเป็นว่าต่อให้มีเงินเข้ามาแต่ว่าก็ต้องใช้จ่ายออกไปเยอะเพราะฉะนั้นก็จะไม่เหลือเก็บแล้วก็ยังไม่ได้ เพิ่มเติมในความมั่งคั่งอะไรของคุณสักเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นดูนะฮะว่าอะไรที่เป็นถ้าคำแนะนำนี้ใน Seven of Swords ในเรื่องของการเงินผมรู้สึกว่ามันเป็นรอยรั่วนะฮะเรือมันรั่วนะเรือมันรั่วเพราะฉะนั้นคุณเองจะต้องหาอะไรไปแปะ ไปปะไปซ่อมแซมนะฮะ จุดที่รั่วตรงนั้นให้ได้นะครับผม list ไปเลยนะนั่งจดเลย list ไปเลยว่าค่าใช้จ่าย top 5 หรือ top 3 ก็ได้นะสำหรับตัวคุณเองคืออะไรบ้านผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่มักจะเป็นค่าใช้จ่ายอันดับใหญ่ของตัวคุณเสมอนะฮะโอเคไหม ปิดรอยรั่วนะครับผม โอเคแล้วนั่นคือพลังงานจักรวาลสำหรับไพ่ทาโร่นะครับผมต้องการปรึกษาส่วนตัวอยากรู้เรื่องของเฉพาะของตัวคุณเองนะฮะเข้ามาปรึกษาส่วนตัวได้นะฮะบางทีมีคำถามเฉพาะเจาะจงบางทีมีคำถามที่เป็น general แล้วใช้โหราศาสตร์นะฮะก็ ติดต่อเข้ามานะครับผม LINE ID ก็คือ MORPONG999 นั่นเองนะฮะ <coughs> โอเคคราวนี้เดี๋ยว ผมจะ ดูภาพรวมของโหราศาสตร์บ้างว่าเป็นอย่างไรนะฮะ โอเค ตึ๊ดตึ๊ด โอเค ในสัปดาห์นี้นะครับ <coughs> แหมจะบอกยังไงดีในช่วงเวลานี้นี่ค่อนข้าง หวาดเสียวทีเดียวนะครับผมถามว่าหวาดเสียวทำไมนะฮะเพราะว่าดาวพลูโตนะฮะวันนี้เราพูดเลยดาวพลูโตเนี่ยตอนนี้กำลังส่งผลค่อนข้างมากทีเดียวกับ ดาวพลูโตนะฮะผมพูดแล้วประเด็นนี้นะสำหรับ ในช่วงของโหราศาสตร์นะครับประเด็นนี้เนี่ย ดาวพลูโตกำลังส่งผลกับคนที่อยู่ในราศีนะครับผมเดี๋ยวส่งอะไรผลอะไรก่อนแล้วกันนะในส่วนของพลูโตนี่มีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนมีเรื่องของคู่นะครับผมคนที่ราศีที่จะมีปัญหาเรื่องตัวคุณทะเลาะเบาะแว้งกับคู่นะครับผม ได้แก่ ราศีกุมนะฮะช่วงนี้ระมัดระวังนะครับผมในเรื่องของการพูดคุยกับคู่ของตัวคุณนะฮะหรือว่าบางทีผมรู้สึกว่าช่วงนี้จะค่อนข้างหงุดหงิดนะสำหรับชาวราศีกุมเพราะว่าพลูโตเป็นการเปลี่ยนพลูโตของคุณจะโดนเจ้านายรังแกคนที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณคนที่มีคุณวุฒิวัยวุฒินะคุณวุฒิก็คือเหมือนกับเป็นเจ้านายหรือเป็นลูกค้าอะไรแบบนี้นะโอเคไหมหรือ วัยวุฒิก็คือคนที่มีอายุเยอะกว่าคุณนะครับผมโอเคไหมพลูโตกำลังเขาเรียกอะไรดีอยู่ที่0องศาของราศีกุมเลยนะครับผมแล้วส่งผลไม่แพ้กันนะฮะส่งผลไม่แพ้กันคือราศีสิงห์เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยจะเจอปัญหาค่อนข้างเยอะนะฮะหงุดหงิดใจสำหรับชาวราศีสิงห์แล้วก็เหมือนกับเป็นปัญหาที่เป็นปมที่ค่อนข้างยากทีเดียวนะครับผมโอเคไหม เกี่ยวกับตัวคุณเกี่ยวกับ partner ของคุณคู่ของคุณเพื่อนร่วมงานของคุณนะฮะหรือคนที่คุณรู้จักนะครับผมเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ราศีกุมช่วงนี้ระมัดระวังให้ดีๆนะฮะต่อไปนะครับผมอีกราศีหนึ่งที่มีผลกระทบไม่แพ้กันเลยนะ <laughs> ไม่แพ้กันเลยนะครับผมก็คือราศีเมถุนนะฮะช่วงนี้ก็จะเจอเรื่องของความขัดแย้งราศีเมถุนละเนี่ย <laughs> นะต้องระมัดระวังนะครับผมจะเจอความขัดแย้ง ที่กระทบชิ่งนะฮะในเรื่องของเขาเรียกอะไรดีครอบครัวนะฮะในเรื่องของ ญาติเขาเรียกอะไรดี พ่อแม่นะฮะบิดามารดาเนี่ยมีปัญหาแน่ๆสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผมแล้วก็อีกราศีหนึ่งอันนี้โดนหางเลขน้อยๆไม่เยอะมากนั่นก็คือราศีพิจิกนะครับผมราศีพิจิกนี่จะเจอในส่วนของอะไรครับในส่วนเรื่องของการงานนิดนึงนะฮะในส่วนของเรื่องของการ ติดต่อสื่อสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานเพราะฉะนั้นก็ชาวราศีพิจิกก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งกับเจ้านายนะคนที่มีศักดิ์สูงกว่าใช่ไหมกับเจ้านายหรือคนที่เป็นลูกน้องเราแต่มีอายุมากกว่าก็ได้คุณผมบอกไปแล้วนะคุณวุฒิหรือวัยวุฒินะครับผมวัยวุฒิก็คืออายุนั้นนะโอเคนะ อ่ะและอีกดาวหนึ่งที่เอามาฝากนะฮะสำหรับสัปดาห์นี้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันแดงแจ๋มัน retrograde แล้วมันอยู่ใกล้ ประเด็นที่มีเขาเรียกอะไรมีประเด็นมีเรื่องที่จะต้องเอามาพูดคุยกันอีกอันนึงก็คืออะไรครับอีกอันนึงก็คือ ยูเรนัสนะฮะยูเรนัสตอนนี้สถิตอยู่ในราศีพฤษภนะครับผมรู้สึกว่าชาวราศีพฤษภในสัปดาห์นี้เนี่ยจะได้ความคิดอะไรที่ เขาเรียกอะไรแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครนะครับผมชาวราศีที่จะเจอเหตุการณ์ที่เข้ามากระทันหันเซอร์ไพรส์นะฮะ ก็คือชาวราศีพฤษภนั่นเองนะครับผมเต็มไปด้วยเรื่องของความเขาเรียกอะไรดีความเซอร์ไพรส์นะ เรื่องของความประหลาดใจนะฮะ คราวนี้ ไม่แพ้กันนะครับผมเช่นเดียวกันกับราศีพฤษภอีกราศีหนึ่งที่จะเจอเรื่องที่น่าตกใจหรือว่าเซอร์ไพรส์เรื่องที่ไม่ทันคาดคิดอีกราศีหนึ่งก็คือราศีธนูนะครับผมเพราะว่ายูเรนัสกำลังยูเรนัสจรเนี่ยตอนนี้ในช่วงของสัปดาห์นี้กำลังเล็งนะฮะ ราศีธนูนะครับผมแล้วก็ อีก2ราศีที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเขาเรียกอะไร พลิกผันเรื่องของ เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน หรือว่าเป็นอะไรที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับผมอีกราศีหนึ่งคือราศีกันย์ราศีกันย์เนี่ยจะเจอปัญหาในเรื่องของการงานที่อยู่ๆมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนหรือว่ามีการ แบบอยู่ๆคุยกันมาแล้วก็อ้าวไม่เอาละล้มกระดานไม่ตัดสินใจไม่ไปต่อในสถานการณ์นั้นเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะลำบากสำหรับตัวคุณฮะ แล้วก็ปิดท้ายนะครับผมใครจะเป็นผู้โชคดีนะฮะที่จะเจอความเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะฮะทีนี้ราศีนี้จะเป็นราศีสุดท้ายก็คือราศีที่จะมีการเดินทางแบบกระทันหันนะหรือมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของแผนการเดินทางนะครับผมใครที่ เขาเรียกอะไรเต็มตัวเดินทางก็อาจจะต้องระมัดระวังนะฮะราศีมีนนั่นเองนะครับผมราศีมีนให้ระวังเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแผนการเดินทางกระทันหันและจะทำให้กระทบเพราะฉะนั้น เตรียมตัวเนิ่นๆนะฮะใครขอวีซ่าใครขอเรื่องของ จองโรงแรมหรือว่าการเดินทางนะฮะก็อาจจะต้องระมัดระวังนะครับผมเราอาจจะไปกับมันหรือเราให้ชาวราศีมีนเป็นคน จองโรงแรมหรือดูแลเรา เพราะฉะนั้นก็ต้องไปเช็คกับเขาให้ดีนะครับ ว่าอาจจะกระทบในเรื่องของการเดินทางของเราก็ได้นะฮะโอเค และนั่นคือพลังงานที่ผมมาฝากในสัปดาห์นี้นะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง พิมพ์โชคดีเทวรักษ์เป็นกำลังใจให้หมอปองนะฮะ ปรึกษาส่วนตัว ไลน์หมอปอง MORPONG999 แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าโชคดีเทวรักษ์